ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่าง
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมผมเก่งนะครับจากช่องรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพร อันนี้เราจะพามาดูทีมงานตกปลา บ่อใกล้ๆฟาร์มของเรานะครับนี่ บ่อลูกโต๊ะ นะครับ อันนี้วันว่างนะครับวันเสาร์อาทิตย์เราก็มาผ่อนคลายกันนะครับผมแล้วก็พาทีมงานมาหมายเลยครับหมายข้างบ้านบ่อตกปลา นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าจะมีปลาอะไรบ้างในบ่อนี้ ทีมงานก่อลอย ก่อลอยซิตี้ นี่กาฟิล มองกล้องหน่อย โอ้ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วนี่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 หมายนี้ แต่ว่า ปลานิลเราจะปล่อยนะครับปลานิลเราจะปล่อย จุ๊บ พี่อ้วนของเราได้ปลาอะไร
ตะเพียน
ไหนไหนโชว์ก่อน ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนนี่ นี่ครับบรรยากาศดีมาก อันนู้นคอกงัว นะครับคอกงัวแล้วก็ ปลูกข้าวปลูกข้าว ข้าวด้วย ใกล้ๆบ้านเรานะครับใกล้ๆฟาร์มรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรใกล้ๆฟาร์มของเรานี้มีหมายตกปลาด้วย นี่ครับ ทีมงานของเรา ไปวันนี้ นี่หมายของเรา อันนี้จะเป็น ข่าตะไคร้อันนี้พี่อ้วนของเราไหนใช้เหยื่อเหยื่ออะไร ขอดูเหยื่อหน่อย นี่ครับวิธีใส่เหยื่อไหนดูดูวิธีใส่เหยื่อ
โดนโอ้โหตัวใหญ่
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วนี่ ดูวิธีใส่เหยื่อวิธีใส่เหยื่อใส่แล้วไหน โอเค
อ้าวหลุดครับ
เอาอีกเป๋าวันบอกบอก หมายนี้ตัวใหญ่ ไปดูกันดูกันดูกันนะครับผม เรียบร้อยหนึ่งตัวครับผม นี่ ไซส์กำลังสวยครับกำลังลาบกำลังลาบ
โอ้ยวัดไม่ทันเว้ย
<laughs>
โอ้แม่งสวยยังใหญ่เว้ย เอาขึ้นได้เดิน แป้งกี่กราฟเอาขึ้นได้ไม่ได้นี่ บอ
บรรยากาศครับหมายข้างบ้าน
โอ้ เพชรไม่ใช่ เหยื่อมันรุดหามึง
ไหนว่านโชว์หน่อย
วางรถวางลง
โชว์หน่อย
เดี๋ยวมันรุดวางลง
เรียบร้อย
นี่น้อยแต่ชัวร์ ไหน
แต่รุ่นนี้รุ่นนี้เราจะปล่อยนะครับ รุ่นนี้เราจะปล่อย นี่
หมดแล้ว
อื้อหือ ก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็ พาทีมงานมาตกปลา หมายใกล้ๆบ้าน เออเดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกินอ้วน นี่มีย่างกับทอดนะครับผมก็ฝากติดตามช่องกันด้วยนะครับผมช่องรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรนะครับผมช่อง YouTube นะครับแล้วก็เพจนะครับเพจรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรเช่นกันนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มนะครับกลุ่มมือใหม่ต้องรู้ก่อนเลี้ยงปลาครับผมมีข้อมูลดีๆก็เข้ามาแบ่งปันกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ฝากทีมงานด้วยนะครับ นี่หมายใกล้ๆบ้านกับป๋าอ้วน นี่ โอเคครับผมขอบคุณครับ